ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมนายธนกิจสุขเกษมนะครับ ก็จะมาอธิบายโจทย์ข้อ สิบเอ็ด โดยใช้โปรแกรม Excel นะครับ ก็เราจะมีค่า พี หนึ่ง เนี่ยคือ ห้าร้อย นะครับ พี สอง คือ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ L คือ สิบ เมตร A คือ สาม เมตร B คือ สี่ เมตรนะครับ อันนี้เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ นะครับ จนไปถึง สิบ นะครับ เพราะว่า L เรามี สิบ นะครับ ก็ปึ๊บ อย่างนี้เสร็จแล้วก็ เรามาดูตรงนี้นะครับว่าเนี่ยตามรูปนะครับ ก็ A เนี่ยมันมีค่า สาม B มีค่า สี่ แสดงว่าตรงกลางเนี่ยจะมีค่าทั้งหมดเป็น สิบ ลบ สาม ลบ สี่ นะครับ ก็จะเป็น สาม นะครับ ก็ดังนั้นก็จะเป็น สาม สาม สี่ นะครับ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็เราจะต้องแทรกค่าเพิ่มนะครับ เพราะว่าตามจุดที่ที่มันลงมานะ มันมีแรงกระทำตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่สามนะครับ แล้วก็มีตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่หกนะครับ เราก็จะทำการแทรกค่าเพิ่มนะครับตามนี้นะครับ ก็จะได้ค่าสามมาสองค่านะครับ แล้วก็ค่าหกมาอีกสองค่านะครับ แล้วก็มาดูสูตรกันนะครับว่า บี เค จี นะครับ เราก็จะใช้สูตร อาร์ หนึ่ง เท่ากับ วี หนึ่ง นะครับ ก็คือ พี หนึ่ง คูณกับ L ลบ A บวก พี สอง B หารทั้งหมดหารด้วย L นะครับ ก็ พี หนึ่ง ก็ค่านี้พิมพ์เท่ากับก่อนนะครับ โทษที พี หนึ่ง คูณ พี หนึ่ง คูณวงเล็บ L นะครับ L ลบ A L ลบ A นะครับ วงเล็บปิด แล้วก็บวก พี สอง นะครับ คูณกับ B นะครับปึ๊บ แล้วก็ใส่วงเล็บอีกรอบครับแล้วก็ทั้งหมดนะครับ หารด้วย L นะครับ ก็ทับ L นะครับ แล้วก็เรามาใส่ เอฟ สี่ นะครับ เพื่อล็อกค่า จะได้เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แล้วเราก็ลากแค่ศูนย์ถึงสามตัวบนนะครับ ก็จะได้เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบทั้งหมดนะครับ ต่อไป อาร์ สอง นะครับ นี่เราก็จะใช้เป็นช่วงหกถึงสิบนะครับ ก็ตามรูปแล้วนี่ ที่เราใช้ วี หนึ่ง ในศูนย์ถึงสามก็เนี่ยศูนย์ถึงสามแล้วก็หกถึงสิบนะครับ ก็จะเป็น อาร์ สอง เป็น พี หนึ่ง เอ พี หนึ่ง นะครับ คูณกับ A บวกด้วย พี สอง นะครับ แล้วก็ พี สอง นะครับ จะคูณ คูณกับ L ลบ B นะครับ ก็ใส่วงเล็บไปก่อน L ลบ B วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย L นะครับ เราก็จะมาใส่วงเล็บตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็ทับ L นะครับ ไม่ใช่ปึ๊บ L ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาล็อก เอฟ สี่ นะครับ เพื่อล็อกค่าไม่น่าใช่ครับค่านี้ พี หนึ่ง พิมพ์ใหม่เดี๋ยวน่าจะง่ายกว่า เท่ากับ พี หนึ่ง คูณ A พี หนึ่ง คูณ A นะครับ บวก พี สอง คูณ วงเล็บ L ลบ B วงเล็บปิด แล้วก็หารด้วย L นะครับ ก็ทับหารด้วย L นะครับ เราก็มาใส่ค่า เอฟ สี่ นะครับ ได้เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ก็ลากลงมาจนถึงสิบนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะมาใช้สูตรนี้นะครับ วี เอ็กซ์ เมื่อ x มากกว่า a และน้อยกว่า L ลบ b นะครับ ซึ่ง L คือทั้งหมดนี่ b คือตรงนี้ก็คือตรงนี้ แล้วก็ x มากกว่า a คือตรงนี้ แล้วก็จะใช้หาสูตรตรงกลางนะก็คือ อาร์ หนึ่ง ลบกับ พี หนึ่ง นะครับ ซึ่ง อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็คือ วี หนึ่ง นะครับ ก็คือจะได้เป็นค่านี้นะครับ ก็จะได้เป็น อาร์ หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วน อาร์ สอง นะครับ ก็คือจะเท่ากับ บี สอง นะครับ ก็พิมพ์ไปก่อนก็ได้ครับ อาร์ สอง เท่ากับ เจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบ เข้าสู่นี้เราก็จะใช้เป็น อาร์ หนึ่ง ลบ พี หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับ อาร์ หนึ่ง ลบด้วย พี หนึ่ง ก็ เอฟ สี่ เอฟ สี่ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วเราก็ลากลงมา จากกราฟเนี่ยเราสังเกตได้ว่ามันมีแรงเริ่มมา เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็โดน พี หนึ่ง กดลงไป ห้าร้อย ก็จะเหลือ สองร้อยห้าสิบ นะครับ พอมาถึงจุดนี้เสร็จปุ๊บก็จะโดน ก็จะโดนแรงจาก พี สอง นะครับ กดไปอีก หนึ่งพัน นะครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งพัน นะครับ มันจะได้เป็นลบ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นลบนะครับ ด้วยการคูณลบหนึ่งทั้งหมดนะครับก็ได้เป็นลบเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ก็จะลากทั้งหมดปึ๊บ ก็จะได้ตามนี้นะครับ แล้วก็เราจะมาคำนวณหา m กันนะครับ เราจะใช้สูตร mx นะครับ เมื่อ x น้อยกว่า a นะครับ ก็เมื่อ x น้อยกว่า a แสดงว่า x น้อยกว่า a a คือสามนะครับ ก็คือศูนย์ถึงสามนะครับ ตัวนี้ เราใช้เป็น อาร์ หนึ่ง คูณกับ x นะครับ เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง คูณกับ x นะครับ ก็จะเป็นตามนี้ เราก็ล็อกค่า เอฟ สี่ ปึ๊บ ลากลงมาจนถึงสามนี่นะครับ นี่ แล้วต่อไปเราก็ใช้เป็น เมื่อ x น้อยกว่า a และอันนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับอันนี้นะครับ ก็คือใช้ตรงกลาง เพื่อใช้หาค่าตรงกลางนะครับ สามถึงหก อันบนนะครับ ก็จะเป็น เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ x นะครับ ลบด้วย พี หนึ่ง คูณ x ลบ a นะครับ ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง คูณ x นะครับ ลบด้วย พี หนึ่ง นะครับ คูณกับ วงเล็บนะครับ x ก็คือสามปึ๊บ ลบด้วย a นะครับ ใส่วงเล็บปิดนะครับ แล้วเราก็มาใส่วงเล็บอีกรอบนะครับ ก็ อาร์ หนึ่ง คูณ x ก็ใส่วงเล็บไปก่อนรอบหนึ่งก็ได้ปึ๊บ ลบด้วย บี หนึ่ง คูณ x ลบ a นะครับ ก็ใส่วงเล็บอีกรอบก็ได้ครับ กัดกันไว้ดีกว่าแกะ แล้วก็ เอฟ สี่ ครับ เพื่อล็อกค่า ไม่ได้เป็น สองสองห้าศูนย์ นะครับ เราก็ลากลงมาจนถึง หก นี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใช้สูตร ในนี้มันไม่มีสูตรเลยนะครับ เราก็ใช้เป็นสูตรเพิ่มมาแบบ mx เท่ากับ r สอง x ลบ r สอง l mx เท่ากับ r สอง x ลบ r สอง l นี่เราต้องเติมลบไปด้วย เพราะว่าเราได้ค่าตรงนั้นเป็นลบแล้ว เท่ากับ r สอง x คูณ x ลบกับ r สอง คูณ l ปึ๊บ ก็ใส่วงเล็บ ล็อกค่าเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เป็น สามพัน ครับ ก็ลากลงมาให้ถึงสิบ ก็จะจบที่ศูนย์เหมือนเดิมครับ ต่อไปเราก็จะมาทำกราฟนะครับ ก็คุมครับ แล้วก็ไปที่ insert นะครับ You wanna be my love นี่ครับ เราก็จะได้เป็น เอส เอฟ ดี นะครับ in graph เอส เอฟ ดี เสร็จแล้วเราก็มาหาอีกอันนึงนะครับ ก็ insert line chart recommend นี่นะครับ ก็ขอจบการทำโจทย์ข้อ สิบเอ็ด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ